เศรษฐกิจแบบนี้จะมีคนมาซื้อบ้านด้วยเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะเอ้ยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยจะมีคนมาซื้อบ้านด้วยเหรอครับ แบบโอ้เศรษฐกิจดูเหมือนไม่ค่อยดีนะแต่ว่าก็ผมก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็ที่ผมอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นนิคมเป็นอะไรนะโรงงานยังไม่มีเลยจังหวัดผมเนี่ยสมุทรสงครามเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานข้าราชการ <laughs> ธุรกิจส่วนตัวคือเป็นจังหวัดเล็กๆที่ไม่มีนิคมไม่มีโรงงานอะไรเงี้ยก็ขายได้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าเศรษฐกิจเราอ่ะไม่ดีจริงๆนะครับ แต่บ้านเนี่ยคนก็ยังอยากได้อยู่นะครับ คนเริ่มทำงานนะครับ เริ่มทำงานปี2ปีเขาก็เริ่มอยากได้บ้านนะครับ เขามีเครดิตนะครับ เขาสามารถกู้ธนาคารได้ เขาไม่ได้เอาเงินสดมาซื้อ ถ้าบ้านใช้เงินสดซื้ออย่างเดียวเนี่ย ผมว่าขายยากนะครับ ขายยาก แต่เนี่ยใช้เงินแบงค์นะครับ แค่มีเครดิตนะ แค่มีเครดิตทำงานเนี่ย6เดือนก็กู้ได้แล้วนะจริงๆอะนะครับ เคสล่าสุดของผมเนี่ยนะครับ ก็คือเพิ่งเรียนจบใหม่เลยนะครับ เด็กจบใหม่เลยอายุ21นะครับ จบใหม่ทำงาน4เดือนนะครับ ทำงานได้4เดือนนะครับ แล้วก็ผ่านงาน แล้วก็ออกใบรับรองเงินเดือนได้นะครับ กู้ได้อะนะครับ กู้ได้ แต่กู้ได้แค่ 90% นะครับ ถ้าทำงานมา1ปีนะครับ ถึงจะกู้ได้ 100% ถ้าธนาคารอสนะ เนี่ยมัน คือคนอะยังไงก็ต้องเหมือนกับว่าอยากขยับขยายนะครับ อยากมีบ้านนะครับ เป็นปัจจัย4นะครับ ยังไงก็ขายได้ ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดี ยังไงยังไงก็ขายได้ นอกเสียจากว่าธนาคารไม่ปล่อยกู้เลยเนี่ย ผมว่าอย่างเงี้ย ขายไม่ได้นะขายยากอย่างนั้นนะครับ <laughs> แต่เนี่ยทุกวันนี้ธนาคารก็ปล่อยกู้อยู่นะครับ ยังรับอยู่ แต่ว่าถ้าใครเป็นธุรกิจส่วนตัวค้าขายนะกู้ยากขึ้นนะครับ แต่ถ้าพนักงานประจำอ่ะยังกู้ง่ายอยู่ ขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ขอแค่ แบบเงินเดือนถึงอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ผ่อนรถผ่อนอะไรก่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าผ่อนรถแล้ว ถ้าเงินเดือน 20,000 ผ่อนรถเนี่ยจะข้อกู้ไม่ค่อยได้แหละนะครับ ประมาณเนี้ย อยากจะบอกว่ายังไงก็ขายได้ นะ ยังไงก็ขายได้ ขึ้นโครงการเขาขึ้นกันลึบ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  <laughs> ขึ้นกันเต็มเลยครับว่าขายกันได้นะครับ เราก็ต้องขายได้นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ขายได้แน่นอนนะครับ ขอให้สำรวจตลาดมาดีๆ ทำบ้านให้ถูกใจลูกค้า ราคาไม่แพงเกินไป location ไม่แย่เกินไปนะครับ ขายได้แน่นอน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ